สำบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เฮามาโบกเตาขุดหลุมเตาพี่น้องมื้อนี้ บ่ได้ขุดดอกสิมาเทพี่น้องเทพื้นเทสิก่ออิฐบล็อกนั่นเองพี่น้องเอ้ย เห็นบ่เฮาขุดร่องไว้ล่ะ นี่ ปูนสอบนะพี่น้องเอ้ยหนึ่งสอบ เดี๋ยวให้เฮาให้เบิ่งหม่องขุดหม่องสุมไฟพี่น้อง อันนี้บ่บ่ว่าซามาดอกเป็นเตาหลังไฟตู้นี่ ยึดโอ้ยขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย นี่เห็นบ่พี่น้อง ขุดเข้าไปเลิกประมาณห้าสิบเซนเลยพี่น้องเอ้ยอืม เป็นถ้ำเป็นอุโมงค์พี่น้องเอ้ยอืม เฮ็ดสองหน่วยเลยพี่นะ นี่ก่อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวถามเบิ่งบาดมันเป็นก้อนอิฐบล็อกนะพี่น้องเนาะอืมหูเฮาก็สิเจาะนี่แหละหูประมาณนี้ล่ะ หูไฟขึ้นมาหูเปลวนะ ตอนนี้เฮาก่อปูนจะเทพื้นซะก่อน เทหม่องสิก่ออิฐบล็อกกันละ คลิปนี้ซ้ำนี้เนาะพี่น้องเนาะคลิปสั้นๆถ้าเบิ่งบัตรเฮาก่อแล้วอืม ว่าผลงานสิเป็นจังได พี่น้องเห็นบ่พี่น้อง เฮาเท ร่องอะไรเห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ ผสมปูนเรียบร้อยแล้วพี่น้องเฮาเทตาม เนาะก็ยังร่องนี้ หมดเลยพี่น้องสอบนึงบ่ได้ใส่หินพี่น้องเลย บ่มีหิน อยู่ในป่าในดงบ่มีหินเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งนะ ป่า เห็นบ่ อืม เฮาสิใส่ร่องนี้บัดนี้แล้วพอดีพี่น้องทางนั้นเฮาบ่พอใส่บ่ บัดก่อแล้วจักใส่พี่น้องเฮาก่อทางเปลวไฟซะก่อนพี่น้อง เฮาสิเททางนี้ซะก่อนแล้วบัดแล้วเฮาจะมาใส่ให้เบิ่งอีวัด อีวัดเตะพี่น้องเตาหลังถ้วยตู้พี่น้องเอ้ยมันใกล้สิเบิดแล้วล่ะ อืมอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาเบิ่งอย่าลืมเป็นกำลังใจให้บ่าวดงใหญ่เด้อพี่น้องเด้อกดติดตามและกดปักกระดิ่งพี่น้องเอ้ยอืม นะพี่น้องเด้ออืม เพื่อมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปพี่น้องอืมช่วงนี้ก็ บ่ค่อยว่างปานใดเนาะพี่น้องเนาะ ช่วงฤดูไร่ฤดูนาพี่น้องอืม มือใหม่เฮาจะใช้เบิ่งก่อบล็อกเด้อพี่น้องเด้ออืมว่าสิเป็นจังใด เตาตัวก้อนๆตอนบ่าวดงใหญ่ขุดตัวพี่น้องเอ้ยมันบ่สามัคคีกันปานใดหม่องนั้น เนาะพี่น้องเนาะบ่าวดงใหญ่บ่สำบายใจก็เลยบ่ได้เฮ็ดหม่องนั้นพี่น้องเอ้ยที่ขุดเจ้าปวกจอมโพนน่ะพี่น้องเอ้ยอืมเบิ่งตัวนี้ต่อพี่น้อง อืมอยู่บ้านนอกก็บ่มีหยังเฮ็ดพี่น้องเอ้ยทำมาหากินแบบบ้านนอกนี่แหละแบบหาเช้ากินแลงนี่แหละพี่น้องอืมหาเช้ากินค่ำก็บ่เฮ็ดก็บ่ได้กินเนาะพี่น้องเนาะลูกสาวก็บ่ทันได้ใหญ่ปานใดพี่น้องเอ้ยอืม ย้ำอีกทีนึงเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมเป็นกำลังใจให้บ่าวดงใหญ่เด้อพี่น้องเด้อเออ กดติดตามและกดมากระดิ่งพี่น้องเอ้ยเพื่อมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปพี่น้องอืม เดี๋ยวถ้าเบิ่งบัตรตอนที่สองนะพี่น้องเนาะตอนนี้เฮาเอาซ้ำนี้ก่อนนะพี่น้องเนาะอ่ะไปละบัดนี้โชคดีสู้สู่คนนะพี่น้องเด้อคิดสิ่งใดได้สิ่งนั้นพี่น้องเอ้ยสมดัง ใจหวังไว้นะพี่น้องเนาะอ่ะสบายดี